เคยคิดกันไหมคะ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต โตขึ้นทำอาชีพในฝันทำอาชีพที่คนอื่นฝัน ในชีวิตอันแสนวุ่นวายนี้ มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเต็มไปหมดเลย และขณะที่สัตว์สังคมแบบพวกเรา มีเวลาแค่ 4,000 สัปดาห์ หรือคิดประมาณ 96,000 ชั่วโมง ถ้าอยู่ถึง 85 ปีอะนะ แต่ใครสนล่ะ เพราะแค่ตอนนี้ เวลาที่มีอยู่ก็แทบไม่พอแล้ว
ทำไมไม่ติดเนี่ย เป็นไรอีกเนี่ย เก่าแล้วมั้งเนี่ย ติดละ
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด
ฝนเบาๆเสียงหน่อยพี่อ่านหนังสืออยู่
ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ
ป้าฝนมากินข้าวได้แล้วลูก
เออช่วยรอยเธอเป็นเนื้อคู่
แป๊บนึงนะแม่ พี่ฟ้ามัวทำอะไรอยู่แม่ได้กินข้าว อย่าเพิ่งสีฝนพี่อ่านหนังสืออยู่
ถ้าอเมริกันไอดอลจบก่อนไม่รู้ด้วยแหละ
ฝนสอบเป็นไงบ้างอะ
ก็ตกเหมือนเดิมว่าแหละ แต่ยังไงวันหยุดเราก็สัญญากันแล้วนะว่าจะไปเที่ยวด้วยกันอะ
ถ้าตั้งใจอ่านหนังสือมากกว่านี้ พี่ว่ายังไงก็ทำได้ เพราะมัวแต่เวลาไปทำอย่างอื่นหรือเปล่า แล้วแบบนี้จะเป็นหมอได้ไง
ต้องให้บอกกี่รอบเหรอไม่ได้อยากเป็นหมอจะแรงหนา
แต่การเป็นหมอมันมั่นคงนะ การงานมั่นคงมาก
มั่นคงแล้วไงอ่ะก็ฝนไม่ชอบอ่ะ
ก็ไม่อยากให้เราเป็น เพราะมันมั่นคงไง
ทำไมต้องเอาความคาดหวังมาใส่ตัวคนอื่นวะ
แล้วทำไมอ่ะ
พี่ฟ้าเป็นไรมากปะ
พี่ไม่ได้เป็นอะไร
ฝน ดูเสร็จแล้วอย่าลืมล้างจานแล้วก็เอาหนังสือออกจากตู้เย็นได้แล้วลูก
แฮร์รี่หนู
ก็ดีแต่เนี้ยมันเป็นเวกเตอร์ p บวกเวกเตอร์ q นะ นี่ก็จะเป็นการกระจับ เข้าใจไหม อืม
แกได้ยินเหมือนเราปะ
อืมเสียงอะไร
ไม่รู้อะไปดูไหม
อืม
ใครอะ
ไม่รู้
เออไม่เห็นคุ้นเลย
นั่นสิ
พวกแกจะจ้องเราอีกนานไหมเนี่ย
เราสงสัยอะว่าแกมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ทั้งๆที่ห้องสมุดอะแทบจะไม่มีคนอยู่เลยนะ อีกอย่างมันก็ใกล้จะปิดแล้วด้วย
เธอหน้าไม่คุ้นเลยอ่ะ อยู่ม.6เหรอ
ไม่อยากรู้ ห้องสมุดมีที่นี่ด้วยเหรอ
นี่แกไปอยู่ไหนมาเนี่ย เออ กล้องว่าแต่กี่โมงแล้วอะ
นี่
นี่อะไรอ่ะ ทำไมทีวีมันจิ๋วแบบนี้ ไม่เหมือนโนเกียที่บ้านเราเลย
เดี๋ยวตลกละ นี่ไอโฟนนะ
เธอชื่ออะไรกันแน่ หน้าก็ไม่คุ้น ท่าทางก็แปลก
เราชื่อเคียงฟ้า นางสาวลิชาชัยงาม อยู่6/2
เด็กใหม่เหรอ พวกเราอยู่6/2ไม่เคยเห็นหน้าแกเลย
เธอรู้ไหมเนี่ยว่าปีนี้เป็นปีอะไร
2005นี่แกจะบอกแล้วว่าเราข้ามเวลามางั้นเหรอ
แค่มือถือเครื่องเนี้ยก็น่าจะบอกเธอได้หรือเปล่า ว่าเนี่ยไม่ใช่ของเธอ
เคยเห็นแต่ในละครชีวิตจริงแม่งอย่างเจ๋งอ่ะเออโทษโทษโทษ
ฟิ ล์ม
เราจะทำยังไงกันดี เราอยากกลับบ้าน แม่เรา น้องเรา เราจะกลับไปยังไงอะ
เธอใส่ชุดโรงเรียนเรานี่ เมื่อปี 2005 โรงเรียนเปิดมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวจะลองไปค้นหาข้อมูลดูนะ
เออเอาหน่าไม่ต้องร้องหรอก เดี๋ยวพวกเราช่วยแกเองนะ แล้วมาปิดอะไรวันนี้เนี่ย เอาเถอะค่อยคิดพรุ่งนี้ก็ได้ จะ5 โมงเย็นละกลับบ้านกันเถอะ
แล้วฟ้าจะไปอยู่ไหน อย่าลืมนะเว้ยว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นี่เหมือนเรา
ก็บ้านเราไง เลิกจ่อยได้แล้วน่าเดี๋ยวก็หาวิธีได้เองแหละ เออ ว่าแต่อยู่ม.6 แบบนี้เมื่อก่อนสอบเข้ามหาลัยแบบไหนอะ
เราเพิ่งสอบรอบแรกไปเองอะคะแนนสอบไม่ค่อยจะดี คงต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้าหมอให้ได้ แต่สภาพนี้เนี่ยนะ ให้มัวคิดเรื่องสอบได้ไง
แกอยากเป็นหมอเหรอฟ้า
อืม แม่บอกว่าการเป็นหมออนาคตมั่นคง การงานก็ดี อนาคตก็ดีไปด้วย
ไม่เอาที่แม่แกอยากให้เป็นดิ เอาที่แกอยากเป็นจริงๆอะ เออ เอาเถอะ ยังไงตอนนี้ขอแค่แกกลับไปที่นั่นได้ก็ดีแล้วแหละ
โทษที่มาช้า พอดีเราไปรวบรวมข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่จะพาฟ้ากลับไปน่ะ
เจ๋ง พอมีอะไรที่ดูเป็นไปได้บ้างไหมอะ
การเดินทางข้ามเวลาไปยังอนาคต มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความรู้สึกปกติของการรับรู้ทางเวลา มันเป็นปรากฏการณ์ที่สามารถหาได้จากกรอบทฤษฎีของสัมพัทธภาพพิเศษ และกรอบทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป
นี่แกช่วยพูดอะไรที่มันเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ปะ
หรือง่ายๆก็คือตอนนี้ยังไม่มีทฤษฎีอะไรที่จะบอกได้ว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นสามารถทำได้จนกระทั่งฟ้ามาอยู่ที่นี่
แล้วแกจะพูดให้มันยาวเพื่อ
ก็เราอยากให้เธอเข้าใจอ่ะ
ถ้ามีตัวแกในอดีตก็ต้องมีตัวแกในปัจจุบันเราลองไปหากันดูไหมถ้าแกย้อนเวลามาตรงจุดนี้ได้แกก็คงอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน แกพอจำได้ไหมว่าก่อนหน้าเนี้ยเกิดอะไรขึ้น
อืมอ่าก่อนหน้านี้อะเราจำได้ว่าเราอะถูกรถชนแล้วอยู่ดีๆอะเราก็มาโผล่ที่ห้องสมุดเลย
เป็นไปได้ไหมว่าแกอาจจะยังรอด
หรือไม่รอด เธอบอกว่าเธอชื่ออลิชาชัยงามใช่ไหม เราให้พี่ฝ่ายทะเบียนราษฎร์เช็คดูแล้วนะ มันระบุว่าเธอถูกรถชนตอน 18 ปี
เราจะเอายังไงกันต่อดี
ถ้าทฤษฎีมันเป็นไปไม่ได้ งั้นเราก็ลองคิดนอกกรอบกันดูดีไหม เพราะยังไงเรื่องนี้มันก็เกินความคาดหมายเราอยู่แล้ว
หมายความว่าไง
อันเธอมาจีบ
โอ๊ยไหนแกบอกถ้าฝนตกฟ้าผ่าฟ้าจะกลับไปได้ไงนี่รอเป็นชั่วโมงละยังไม่เห็นฝนสักเม็ดเลย
ก็ในเนี้ยมันบอกฝนจะตกอ่ะ
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ของเราอ่ะต้องรอดูฝนฟ้าอากาศในทีวีทุกวันเลย
น่าสนุกเนาะนั่งดูทีวีกินข้าวพร้อมหน้า
อืม ถ้าวันไหนฝนตก น้องอะชอบชวนเราไปเล่นน้ำฝน เป็นไข้กลับมาทุกทีเลย แต่ช่วงเนี้ยเราสอบก็เลยไม่ค่อยออกได้ไปเล่นด้วยกัน
แล้วพวกโดดยางเล่นลูกแก้วแกยังเล่นอยู่ปะ
อันนั้นน่ะเด็กๆเขาเล่นกัน ถ้าพวกเราเล่นอ่ะ มีหวังโดนล้อตายเลย
จริงดิโหหมดการ feel น้อยหน่าแฟนฉัน
เข้าไปนั่งแบบนั้นก่อนเถอะขืนยืนอย่างเงี้ยเราร้อนตายแน่
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมาให้พวกแกอย่าตรงนี้นะ
อนาคตเนี้ยดีกว่าที่คิดเยอะเลย มีอะไรจริงๆเต็มไปหมดอ่ะไหนจะทีวีเครื่องใหญ่ เครื่องทำน้ำอุ่น โทรศัพท์ที่ทำได้ทุกอย่างเลย ถ้าเป็นตอนนี้จริงๆเราคงมีความสุขมากแน่
ที่เขาว่ากันว่าพวกเธอเชื่อว่าโลกจะแตกเมื่อหลายปีก่อน นี่จริงไหม
อยากขำดิ ตอนนั้นอ่ะเรานอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะ ยิ่งใกล้ถึงวันอ่ะเรา list สิ่งที่อยากทำไว้ด้วย
ก็น่าสนุกดีนะ
เออ ก่อนหน้าเนี้ยปริมอะถามเราด้วยว่าเราอยากเป็นอะไร
จริงด้วย เธออยู่ม.6เหมือนพวกเรานี่
เราไม่เข้าใจที่บอกว่าเอาที่เราอยากเป็นมันหมายความว่าไงอะ
ก็แปลว่าเธออยากเป็นหมอจริงๆ หรือมีอย่างอื่นที่สนใจอีกไหม
ที่ถามมาแบบนี้ หรือว่าตอนนี้ไม่มีหมอ มีพวกหุ่นยนต์รักษาโรคอะไรแบบนี้แล้วเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้น หมอก็ยังสำคัญมากๆนั่นแหละ แต่สำหรับเธออะมันสำคัญขนาดนั้นไหม ไม่ใช่ว่าหมอไม่สำคัญ แล้วหมอทุกคนก็ไม่ได้ถูกบังคับด้วย แต่ก็มีหลายคนที่ถูกเอาค่านิยมมาบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ มันน่าเศร้าเนาะเธอว่าไหม
จะว่าไปแล้ว
ก้องไหนๆแกก็กลับไปไม่ได้แล้ว เราไปใช้ชีวิตพวกเราดูไหมเออกล้องแกเองก็ไปด้วย อ่านหนังสือทุกวันไม่เบื่อบ้างหรือไง แม่แกคงรู้ได้แล้วนะ ว่าเราแม่งโคตรเหนื่อยเลย
ไม่ค่อยได้เที่ยวเหรอ
ก็คงงั้น ส่วนใหญ่น้องสาวเราชอบไปเที่ยวอ่ะ
เธอคงรักน้องมากๆเลยสิเนาะ ถึงพูดถึงไม่หยุดเลย
ลองไม่คิดอะไรดูแบบแกก็รู้สึกดีเหมือนกันนะ เข้าใจฝนมันละ ทำไมถึงชอบมาเที่ยวจัง
ถ้าเธอกลับไปได้ อย่าลืมพาน้องเที่ยวเยอะๆล่ะ อ่ะ เราให้ ถือว่าเป็นของขวัญจากเรา เธอจะได้ไม่ลืมเรา
น่ารักเชียว ขอบคุณนะ เราจะไม่มีวันลืมเธอเลยก้องภพ
ฟังเพลงไหม เพลงนี้เธอน่าจะรู้จักนะ
จะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร
พี่ฟ้าไหนบอกจะสอนหนูอัดเพลงลง Winamp ไง
เพลงที่แล้วพี่ก็เพิ่งสอนไปเองนี่ ถ้าจำไม่ได้ก็อดฟังไป
โถก็หนูความจำปลาทองก็งี้แหละแต่เพลงนี้มันเพอจริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวฝนร้องให้ฟังก็ได้
ไปอ่านหนังสือได้แล้วไป ไหนครูบอกว่าสอบท่องไง
ไม่มีใคร รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็น
เป็นไงฟ้าเที่ยวสนุกไหม
สนุกมาก
เราบอกแล้วว่าไปเที่ยวอ่ะสนุกแน่
ทุกอย่างเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ แต่น่าเสียดาย อยากให้ฝนมาเห็นด้วยจัง
ถ้าพิมพ์คือน้องสาวของเธอ เธอจะบอกว่าอะไร
ฝน คือ พี่ขอโทษที่พี่ไม่เคยถามแกเลยจริงๆ พี่ขอโทษที่พี่คอยดูแกตลอดอะขอโทษที่ไม่เคยถามแกเลยว่าแกชอบอะไรอะ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่อยากเจอแกอีกอะ พี่อยากเจอแกอีกสักครั้ง ได้ไหม ขอร้องพี่อยากเจอแกฝน เชี่ยฝันไปแล้ววะ
พี่ฟ้า มัวทำอะไรอยู่แม่ได้กินข้าว
ฝน ฝน พี่มาแล้วพี่คิดถึงมาก
พี่ฟ้าเป็นอะไรคะเนี่ย
นั่นแหละค่ะ ชีวิตคนเรามันโคตรมหัศจรรย์ ในไม่กี่สิบปี10 วัน หรือแค่10 นาทีที่มีอยู่ จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครรู้ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้มาตลอด แต่หลายคนอาจมองข้ามมันไป คือ เรา เป็นเพียงตัวเรา ตัวเราที่ไม่โดนคาดหวังจากใครอื่น ที่แค่ได้ทำในสิ่งที่รัก อยู่กับสิ่งที่ชอบ ไม่ถูกบังคับ หรือถูกปิดกั้น และขอแค่ มีความสุขกับชีวิตที่เราได้เลือกเอง
ฮัลโหล มึงอยู่ไหนเนี่ย กูรออยู่สวนสาธารณะ
เออ กูกดบัตรคอนอยู่
คอนเสิร์ตอะไรของมึง
ก็คอนเสิร์ตฝนปารวีไง มาสองจ่ายหนึ่งเลยนะเว้ย อย่างคุ้มอ่ะ
เออเออเออกูรออยู่สวนสาธารณะมามามา
ขอโทษค่ะ ก้องภพ
ทุกคนที่รู้ดูเหมือนจะไม่เข้าใจ ทำไมต้องไปลุ่มหลงรักเธออย่างนั้น ฉันเรียนมปลายแต่เธอนั้นเรียนมหาลัย ใครจะว่าไงช่างใครไม่สนสนเพียงแต่เธอหลงรักนิดนิดคงจะไม่ผิดกฎหมายจะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจนะใจก็ยังเธอ ถ้าไม่ได้เจอ นั้นไม่ได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ
โอเคค่ะค่ะ